เร่งซ้ำนี่โจไปบ่บ่ต้องเร่งเพิ่มบ่ต้องเร่งเพิ่มบ่ต้องเร่งเพิ่ม
เล่นเล่นไปซ้ำนี่แหละ
ครับ แมนครับแมนซ้ำนี่ก่อน ขันอยากเร็วจังเร่งเร็วเนี่ย
เออขันเป็นแล้วจังเลี้ยงเลี้ยว
แมนแมนครับเนี่ย
แม่นค่ะ
คือคือว่าเร่งซ้ำนี่
ตอนเลี้ยว ตอนเลี้ยวนี่ที่ที่ว่า
ครับบานี่พอเบรกบานี่
ที่บ่เจ็บ แม่เด้
ผ่อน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 แล้วก็เบรกกำเบรก
กำเบรก
กำหรือว่าเหยียบก็ได้ กำขางนั่นก็ได้
เออกำข้างนี้แม่ถนัดข้าง
ครับผม บานี่ถอยบานี่ ลองถอยมั้งครับกดถอยนี่กดนี่
นี่ติ
ครับผมกดเลย ครับคันเขาเร่งคือเก่ามันก็ถอยแม่ไปค่อยๆเด้อ ครับเป็นว่ามันถอยแล้ว ถอยแล้วแม่อยากถอยไปใส่แม่ก็ถอยหรือว่าสิบ่อยากถอยก็ได้สิ สีโค้งเอาก็ได้
เออ
อันนี้บานี่เดินหน้าตัวนี้ เดินหน้าครับผม แม่จะเร่งแฮงเด้อเร่งซ้ำซ้ำซ้ำผมพาเร่งนี่แหละครับเร่งซ้ำนี่ซ้ำนี่แหละเออนี่ซ้ำเนี่ย
เออ
มันอยู่กับมือเขา
ยกกำมือตี
ครับ
ก็จะได้ปล่อยหัด
หักมาทั้งพี่เลี้ยวมาทั้งพี่เออ
เอาแม่นแม่นายทั้งเอาขาลงนี่บัดที่นี่
เอาขาลง
แม่รัตนาสองล้อ
เออ เอาบาทนี่เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวกลับขึ้นเดี๋ยวมันแคบปวด
มันเจ็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงอยู่กลับขึ้นนะ